สวัสดีค่ะท่านผู้ชม กลับมาพบกับรายการมุมหมอพืชยูนิไลฟ์รายการที่จะมาตอบคำถามของเกษตรกรทางบ้านกันนะคะ แล้ววันนี้นะคะผู้ที่จะมาร่วมตอบคำถามกับเรา นักวิชาการของบริษัทยูนิไลฟ์พี่นกนิชาลีปาบูทองค่ะ สวัสดีค่ะพี่นก
สวัสดีค่ะ
คำถามในวันนี้นะคะพี่นกมาจากเกษตรกรชาวสวนทุเรียนค่ะจังหวัดระยองถามเข้ามาว่าจู่ๆอะค่ะใบทุเรียนนะคะไหม้จากปลายใบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ร่วงด้วยนะคะแล้วในขณะที่มีใบไหม้นะคะมี
ค่ะ อืม
ลูกและดอกอยู่อะค่ะ
ค่ะ
ทำให้เขากลัวว่าดอกกับลูกทุเรียนเนี่ยจะร่วงไปด้วย
ค่ะ
เขาใช้ยาเชื้อรามากี่ยี่ห้อนะคะใบก็ไม่หายไหม้สักทีลักษณะการแบบนี้ค่ะพี่นกเกิดจากสาเหตุอะไรคะ
อืม ค่ะ ลักษณะแบบนี้นะคะ เขาเรียกว่าเกิดจากใบไหม้ จากลักษณะของใบไหม้เนี่ยนะคะ มันก็มีปัญหาอยู่หลายอย่าง
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นจากโรคใบติด จากโรคไฟทอปธอร่า แล้วก็ฟูซาเรียม ทีนี้จากภาพที่เกษตรกรส่งมาให้นะคะ มันเป็นลักษณะของฟูซาเรียม เราจะรู้ได้ไงล่ะคะว่าใบนี้เป็นฟูซาเรียม
อืม
ให้ดูแบบนี้ค่ะ ใบเนี่ยมันจะปกติ แต่ปลายใบของมันน่ะจะเป็นใบแห้งๆ ส่อง ส่องปลายใบเนี่ยนะคะ มันจะมีขุยขาวๆของเชื้อราเนี่ยกับแดด ก็จะมองเห็นว่าเป็นขุยขาวๆ แล้วก็ถ้าดูไปนะคะ มันจะออกมาเป็นขาวอมชมพูหรือขาวอมส้ม ซึ่งลักษณะแบบนี้ฉีดยาทั่วไปเนี่ย ซึ่งมันไม่ควบคุมเชื้อแบคทีเรียเนี่ย
อืม
มันจะฆ่าไม่ตาย
อืมแล้ววิธีการป้องกันเนี่ยค่ะเราจะป้องกันได้อย่างไรบ้างคะ
ค่ะ แนวทางในการป้องกันกำจัดก็คือ สมมติว่าถ้าเจอกิ่งเป็นน้อยๆ
ค่ะ
ตัดกิ่งนะ แล้วก็หรือว่าตัดใบอันนั้นนะออกมา อ่า ทำลายด้วยการโรยปูนขาวไว้นะคะแต่ทีนี้มันเป็นมาก
อืม
เพราะว่าส่วนใหญ่สวนทุเรียนตอนนี้เนี่ย มันก็จะมีทั้งดอกทั้งผล
ค่ะ
พอมันเป็นมากปุ๊บชาวสวนก็จะกลัวว่าดอกและผลร่วง เราในนี้เราต้องมีการพ่นยาป้องกันและแล้วก็รักษาค่ะ
อืม อืม
ทีนี้แนวทางในการป้องกันและรักษาของยูนิไลฟ์นะคะ เราจะทำอยู่ควบคู่ด้วยกันอยู่สองเรื่องด้วยกันก็คือ อันที่หนึ่งกำจัดเชื้อรานะคะ เราจะใช้ไอโซโปไทโอเลน
อืม
ส่วนอันที่สองก็คือป้องกันดอกและผลร่วง ไม่ว่าจะเป็นดอกหรือผลขนาดไหนก็ตาม
อืม
มันจะมีตั้งแต่ผลลูกหมาก
ค่ะ
ผลเดือน สองเดือน หรือว่าผลก่อนเก็บเกี่ยวนะคะ
ค่ะ
เราจะมีชุดในการป้องกันผลร่วงนะคะ หรือว่าเป็นลักษณะของการฟื้นฟูต้นนะคะ ก็ประกอบไปด้วย ซีวิล นีโอไฮแคล นีโอไมเนอร์ นีโอไฟ นะคะ ชุดนี้เนี่ยฉีดพ่นพร้อมกับไอโซโปไทโอเลน ก็คือการรักษาไปเลย
อืม
แค่นั้นยังไม่พอนะคะเนื่องจากว่าในช่วงที่กำลังมีลูกมีดอกอยู่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เอ่อ พืชเนี่ยมันต้องการอาหารมากนะคะ
อืม
มันอาจจะโดยสภาวะของอากาศด้วย ก็คือมันร้อน
ค่ะ
เราจะมีการเรียกรากร่วมด้วย
อืม
ก็โดยการใช้ ยูอนิกและนีโอไฟร่วมกันค่ะก็ในทั้งสองขั้นตอนนี้นะคะแนะนำให้ลองพ่นไปนะคะ ครั้งแรกก่อน เสร็จแล้วถ้าเกิดว่าพืชมันผลัดใบที่เสียหรือว่าใบไหม้นั้นทิ้งไปแล้วเกิดแตกใบใหม่ขึ้นมาอย่างเกษตรกรตัวอย่างที่ส่งมาให้ดูเนี่ยนะคะคือเขาก็มีปัญหาจากฟูซาเรียมเสร็จแล้วเขาก็ฉีดยาของเราชุดนี้ไปพร้อมกับการเรียกรากประมาณสักสิบวันมันก็จะแตกใบใหม่ออกมาสวยลูกที่อยู่บนต้นดอกที่มีอยู่ก็ไม่ร่วงเลยค่ะ
อืม อืม
แล้วก็มีอีกแนวทางหนึ่งที่ที่อยากจะเสริมให้สำหรับพี่น้องนะคะที่เกิดปัญหาแล้วยังไม่เจอยูนิไลฟ์เพิ่งจะมาเจอเลยอย่างเงี้ยนะคะแนะนำให้ใส่ปุ๋ยยูนิคเก้าเก้ายี่สิบเก้าหว่านไปเลยค่ะช่วงที่ ทุเรียนกำลังแตกใบอ่อนแล้วมีดอกมีลูกอยู่ด้วย จะปกป้องทุเรียนจากปัญหาดอกและผลร่วงได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะอันนี้ให้ความมั่นใจ
อืม เป็นวิธีการที่ไม่ยากเลยนะคะพี่นกสำหรับในการป้องกันกำจัดโรคใบไหม้ในทุเรียน
ค่ะ ค่ะ
และเกษตรกรท่านไหนนะคะที่พบปัญหาใบไหม้ในทุเรียนสามารถนำแนวทางของยูนิไลฟ์ไปปรับใช้ได้เลยค่ะและสำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ